ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ หอมแก้มทีได้ไหม มันร้องว่ายังไงนะเดี๋ยวลูกลองร้องสิ
อ๋อ
ไอ้
เฮ้ยพี่จะพาหนูเข้าโรงแรมเหรอ มีเมียไม่ว่ามีเวลาให้หนูด้วย
อ้าว มาถึงปุ๊บก็ไปขับรถเล่นไปไหนหาหญิงขึ้นมาสัมภาษณ์อีกแล้ว
เออ
นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมวันนี้เหมือนเดิมพี่อยากได้แบบไหนวันนี้พี่อยากได้แบบไหนจะได้ไปหามาเอา
อ่ะฮะ อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วเอ้า
เอาถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เอาชิบหายแล้วกูทาปากอยู่เลยคุยเรื่องผู้หญิง
ทุกคนครับนี่คือโลกมายาครับจริงๆแล้วอะครับ5 4 3 2ก็ยืนอย่างนี้แล้วครับ นี่ <laughs> คือโลกมายา
แล้วมาชวนคุยเรื่องผู้หญิงเราก็ไม่รู้ว่าถ่ายแล้ว
อะไรนะ อ๋อมันเป็น
เรื่องผู้หญิงผมไม่ถนัดครับผมไม่ถนัดต้องให้คุณโอมเขาผมส่วนใหญ่ตอนเย็นมาก็สวดมนต์6 โมงเย็นนี่กินข้าวเย็นครับ
ข้าวเย็น
ทุ่มหนึ่งมาทำวัด ทำวัดเสร็จปุ๊บอาบน้ำ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทุกท่านจะเจอผมคนเดียวทั้งคลิปนะครับโดยที่ไม่มีพี่เขา
สวดมนต์
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็ผมไปคนเดียวก็ได้พี่ไม่ได้เอาไปอ่ะ
ก็มันยังถึงไม่ถึงเวลาไง
อ๋อยังไม่6 โมงอ๋อ
มันยังไม่ถึงเวลา มันยังได้อยู่
ยังได้อยู่
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาสาวสวย
อ่า
ที่เหมาะกับรถของเรา
อ่าฮะใช่
สีแดงก็ต้องแรงฤทธิ์วันนี้พี่จะชวนผมไปไหนในฐานะที่ผมไม่ใช่คนอุบลพี่ชวนผมไปไหน
วันนี้ผมมีอีกหนึ่งสถานที่เป็น location ของจังหวัดอุบลราชธานีคือตลาดฮักมูล
ครับ อ๋อตลาดฮักมูลผมเคยได้ยินชื่อเสียงนี้
เคยไปไหมครับ
เคยไปมาทีหนึ่งตลาดฮักมูลเนี่ยจะเป็นบรรยากาศณเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนก็ตามจะเป็นตลาดเหมือนตลาดเอาไว้แบบเป็นงานวัดกึ่งงานวัดแต่ว่าเป็นงานวัดของฝรั่งจะมีโดมมีกระโจมริมแม่น้ำมูล
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วก็มีลานสเก็ตให้เล่นด้วย
อ่าใช่ครับมีลานสเก็ต
ผมเคยไปมาทีนึงโอ้โหผู้หญิงเยอะ
อ๋อ
ที่นั่นผู้หญิงเยอะ
ผู้หญิงเยอะ
แสดงว่าเราจะหากลุ่มเป้าหมายเราไม่ยากวันนี้อยากได้แบบหน้าร้ายๆสำหรับผมพี่อยากได้
ใช่ สวยๆขาวๆหน่อยขายาวๆผมว่าผู้หญิงเปรี้ยวๆต้องแบบขายาวๆแต่งตัวแบบ
ขาวยาว เอาล่ะถ้าเรากำหนดสเปคแบบนี้แล้วไม่ยากครับงั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปตามหาผู้หญิงคนนั้นด้วยกันครับไป มันเป็นบรรยากาศที่
อือฮึ
ผมว่าคนทำงานหลายๆคนใฝ่ฝันถึงบรรยากาศแบบนี้หมายความว่า มันเย็น มันสบาย
อือฮึ
ที่สำคัญ ผู้หญิงเยอะมากเลย
ผู้หญิงเยอะจริง
<laughs> สาวเยอะจริงครับสาวเยอะจริง
ตอนนี้คุณยังไม่เห็นมันตอนดึกๆเนี่ยยิ่งเยอะกว่านี้อีก
ฝั่งนู้นมีปะ
มีครับ
ไปดูได้ปะ
มีไปดูได้
พาไปดูหน่อย จะบอกว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยจริงๆเราพบกลุ่มเป้าหมายเยอะมาก
อืม
บอกเลยกลุ่มเป้าหมายเราตอนนี้เยอะมากๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะ เลือกไม่ถูก <laughs> สวยทุกคน
แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่เด็กๆด้วยนะ
ดูตรงนี้เลย ใช่
เด็ก
นี่อ่ะทีนี้เราเข้ามาสู่โซนลานสเก็ตนะครับ
ๆอือฮึ
มีสนามเด็กเล่นด้วย ตอนเย็นก็พาเด็กๆมาเล่นได้เนาะมีสนามเด็กเล่นตรงนี้
อืม เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
ถามเลยไหมล่ะ
นี่
มาคนเดียวด้วยนะ
แต่ดูก่อนที่ยืนคุมเชิงก่อนมาดูดีจัดเลยอะ งั้นเราเข้าไปถามเขาว่าวันนี้
อืม
เขาเนี่ยชอบรถสีอะไรก่อนนะ
อ่า
เอาหาคนที่ชอบรถสีแดงนะถ้าคนแรกถามแล้วเขาชอบรถสีแดงเนี่ย เราขออนุญาตเชิญเขาขึ้นไปสัมภาษณ์บนรถ
ดีครับ
ตามสไตล์ของเราดีกว่า
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับ หอมแก้มทีได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้จู่โจมเกินไป
ใจเย็น จู่โจมขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็ต้องขอโทษทีบ้าผมมานั่งคนเดียวโทษนะครับอันนี้มานั่งรอใครหรือเปล่าครับ
อ๋อ มานั่งเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มาบ่อยไหมฮะมาบ่อยไหม
มาบ่อยอะ
มาบ่อยใช่ไหมครับผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับเรามาจากโชว์รูม dcar นะครับเป็นช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ทำโชว์รูมรถด้วยครับ
อ่าฮะ
วันนี้ครับเรามาตามหาผู้หญิงที่หน้าร้ายๆและหน้าไทยๆ
อ๋อ อืม
นะครับตัวเองคิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนั้นไหมครับ
พี่ว่าหนูสวยไหม
สวยค่ะ
อืม อย่างนี้นะคนอุบลมั่นใจแล้วพี่จะรบกวนแบบว่า
<laughs> ครับครับ
ขึ้นไปนั่งรถกับพี่ให้พี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
หนูชอบรถสีอะไรถามก่อน
ชอบสีแดง
ชอบสีแดงเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะไป
อ่ะ
ไปค่ะพี่
ไปค่ะไปค่ะ
สะดวกไหมครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไปค่ะไปค่ะ
เอ้าได้ขนาดนี้เหรอ
ไปค่ะ ไปเลยไปเลย สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับแนะนำตัวก่อนเร็ว
ชื่ออ้อมค่ะ
น้องอ้อม น้องอ้อมนะครับ
เป็นคนอุบลหรือเปล่าครับ
คนอุบลค่ะ
อ๋อเป็นคนอุบลตั้งแต่กำเนิด
ใช่ค่ะ
คนอุบลตั้งแต่กำเนิดเลย แล้วตอนนี้ครับน้องเรียนหรือทำงานอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ทำงานอยู่เอ๊ะถ้าจะตอบว่าเรียนก็ไม่ได้นะ
ทำไมครับ
27แล้วผมก็เรียนปริญญา
ปริญญาอะไรฮะ
ใจ
อ่า
ได้หากับอายเหมือนใจได้ ปริญญา
พี่เราเหยียบอะไรเมื่อกี้
เหยียบหมาค่ะ เหยียบหมาค่ะ
ได้ยินเสียงร้องของหมาเหรอ
มันร้องว่ายังไงนะเดี๋ยวลูกลองร้องสิ
อ๋อ
ไอ้ เหยียบอะไรของหมา
อันนี้หมาโดนอะไรอ่ะ
เหยียบ โดนไข่มันหรือเปล่าพี่
อ๋อโอ้
โอ้ยเหนื่อย
เห็นน้องแล้วก็อยากบีบ
บีบแต่เหรอครับ
ครับ <laughs> ไม่ได้เลยพี่หลังจากที่ผมไปถ่ายงานกับน้องโอลิฟนะเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นให้ดูครับ
อ่าฮะ อ่า
เข้าไปกดลิงก์นี้ดูนะครับหลังจากที่ผมไปถ่ายงานกับน้องโอลิฟมาหลังจากนั้นก็โดนด่าเละเลยครับ
ด่าคุณเหรอครับ
ใช่ ครับโอ้โหโดนด่าเละเลยคราวนี้มันก็เลยผมไม่ทำอะไรไม่ได้มากตอนนี้ผมก็สุภาพมากนะ
อ้าว อือ
ใช่ใจจริงผมอยากใส่แว่นดำมากเลย
ทำไมเหรอ
ถ้าหากว่าผมใส่แว่นดำสายตาผมจะเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นยังไง
นี่ผมใส่แว่น
อ่า
ทุกคนไม่มีใครรู้ว่าผมมองอะไรอยู่ถูกไหมฮะ
ถ้าถอดแว่นล่ะ
นี่
เฮ้ย
เข้าใจไหม
<laughs>
กูก็เลย
ตอนนี้มึงมองรถข้างหน้าก่อนเนี่ย
โอเคโอเค
โอเค
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลย
ไม่รู้จักความเหรอ
ไม่รู้เลยว่าน้องเขาจะรับได้หรือเปล่าว่ากูมีเมียแล้วเนี่ย
อ๋อ
พี่
ติดไหมคะลูก
ขา
มีเมียไม่ว่ามีเวลาให้หนูด้วย
อ้าวเฮ้ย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 
เด็กอุบลใจมันได้กูบอกแล้ วเอ้ย
อ้ ละเอาละ
เด็กใจมันได้
มัน เป็นไงเป็นไงอ้อมครับพี่อยากให้อ้อมแนะนำสถานที่ที่อุบลให้ทุกคนรู้จักหน่อยได้ป่ะ เอาเป็นแบบ
อ่า
สิ่งที่ทุกคนมาถึงอุบลแล้วต้องไป
มาถึงอุบลแล้วต้องไปก็
ใช่
วัดภูพร้าวค่ะ
วัดภูพร้าว
ใช่
อ่าฮะ
สายธรรมชาติแล้วก็
อีกสักสองที่
หรือว่าเราจะไปนอนกลางเต็นท์ที่พัทยาน้อย อันนั้นก็ได้
กลางยันดึกเลยไหม
โขงเจียม
กลางยันดึกเลยสิรินธรค่ะ
สิรินธร
แล้วก็โขงเจียมก็จะเป็น ผาแต้มผาชนะใด
อ่า
กางเต็นท์ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
อ๋อ อุบลเนี่ยที่ผมเห็นนะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบเกี่ยวกับธรรมชาติก็เยอะวัดก็เยอะ
อ่า อือฮึ
นะครับร้านกาแฟก็เยอะ สาวสวยมากนี่ผมบอกเลยผมพูดตรงนี้เลยนะครับ
สาวอุบลสวยไหม
สวยมากเฮ้ยนี่เรื่องจริงไม่แพ้เด็กกรุงเทพเลย
อือฮึ
จริง
ต้องหาเมียสักคนแล้วล่ะ
อะไรนะครับ
ต้องหาเมียอุบลสักคนแล้ว
ตอนนี้เมียที่อุบลมีกี่คนแล้ว
เออถามตรงประเด็น
ฮะ อ่ะหนูทำผิดเหรอ
เอาสรุปเขาเป็นพิธีกรหรือเราเป็นพิธีกรเนี่ย
ผม
แล้วสตันนานซะด้วย
เดี๋ยวไหนครับ
ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาครับตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวนี่ก็ได้ อ่ะแล้วแต่มึงอยากเลี้ยวล่ะ
เดี๋ยวนี้ไปเสียวซ้ายนู่นอีกทีไง
เฮ้ยพี่จะพาหนูเข้าโรงแรมเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นี่โรงพัก
ถ้าพี่พาหนูเข้าโรงแรมสะดวกไหม
เดี๋ยวตกลงกันก่อนใครเป็นคนจ่ายค่าโรงแรม
คนละครึ่งได้ไหมคนละครึ่งได้ไหม
อันนี้ มีโครงการคนละครึ่งมา ออกทำนี่
เฮ้ย
คนละครึ่งได้ป่ะถามจริง เฮ้ยน้องต้องคิดเรื่องหนึ่งนะน้องต้องคิดเรื่องหนึ่ง
คนละครึ่งเอาเข้าครึ่งหนึ่งได้ป่ะ
เรื่องอะไรพี่หนูมีแต่เสียกับเสียนะ
น้องเสียอะไร
เออ
อ่ะ
เสียดิ
ถ้าน้องเสียจริงน้องร้องทำไมอ่ะ
เออ
น้องกัดปากทำไมเอาเดี๋ยว
ก็ทำไปงั้นแหละ
กูอยากจะเปิดกระจกดังๆเลยแล้ว
แล้วก็ตะโกน
ผมอยากจะเปิดกระจกแบบนี้นะแล้วตะโกนออกไปเลยอ่ะ
ว่า
เงียนเว้
เฮ้
ย
ยใจเย็น
เงียนเว้ย
กูมาเยีย
เฮ้ยเงียนเว้ยพี่จะบอกแบบนี้ครับที่น้องเห็นรถสวยๆแบบนี้รู้ว่ารถคันนี้มาจากที่ไหนน้องรู้ป่ะ รถคันนี้มาจากโชว์รูม d-car
อือหือ
อยู่ตรงวารินชำราบเลยพี่
ข้างดูโฮม
ข้างดูโฮมติดดูโฮมเลย
อ๋อเป็นโชว์รูมเปิดใหม่ใช่ไหมคะพี่
อ่ะแมนเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นใน
เคย
ที่
Facebook
เห็น
สวยๆที่สวยๆที่วัยรุ่นส่วนใหญ่เขาชอบมาซื้อรถที่นี่
อ่า
เห็นมีแต่รถสวยๆอ่ะแล้วหนูก็ชอบเนี่ยคันสีแดงนี่หนูก็ชอบ
ครับ
อือหือ
อ่าฮะ
พี่ว่ามันเข้ากับหนูไหม
พี่ว่าเข้า
หน้าแรดๆแบบหนูต้อง
มาดูซิ่งมากเลยนะ
ไม่พอ
มีเงินหรือเปล่าลูกอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ถามเลย
เงินไม่พอ
ติดต่อพี่โอมนะฮะ
มีเงินหรือเปล่าลูก
ไม่มี
มีรถหรือเปล่าคะ
ไม่มี
มีบ้านหรือยังคะ
ไม่มี
ตั้งใจทำงานนะ
เก็บตังค์นะ
เก็บตังค์เก็บตังค์
เก็บตังค์นะก็ไปซื้อนะลูกนะมาดาวกับพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่มีส่วนลดให้
เก็บตังค์ ใช่ เดี๋ยวพี่ดูส่วนลดให้ไม่ต้องห่วง
อุ๊ย
นึกว่าจะซื้อให้น้องเขา
ซื้อทำบ้าอะไรพี่
เออ
รถผมก็เพิ่งขายไปเองที่หว่า วันนี้ก็พาน้องอ้อมนะครับ
ไปวนมา
ไป วนนั่งรถคันสีแดงที่น้องเขาอยากได้
ไปวนโรงแรมมา
ไปวนบนรถนี่แหละครับไปพาน้องเขาไปวนแล้วก็ ไปดูประสิทธิภาพแล้วก็สมรรถนะของรถของเราด้วย
Okay.
รถที่หนูเห็นวันนี้ครับ ตรงสเปคเลยไหมครับ
ตรงเลยค่ะ
เอาจริงๆนะไม่ต้องอวยนะไม่ต้องอวย
อ่า
ไม่อวยไม่อวยคือชอบข้างในที่กว้างด้วยแบบว่า
เอาจริง
อ่า
ผู้หญิงเราของจุกจิกเยอะอะค่ะพี่
อ่าฮะ
อ่า
แบบเหมือนพื้นที่ใช้สอยเยอะอะค่ะ
อ่า
แล้วขับนี่ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยชอบค่ะแล้วสีแดงนี้ก็เหมือนมันเข้ากับเราอะค่ะเหมือนเราเป็นสาวเปรี้ยวอะไรเงี้ยเราก็ต้องขับสีนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม พื้นที่ใช้สอยหนูต้องการรถที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะพี่มีรถอีกคันเป็นรถตู้ค่ะ
ใช่ค่ะ
รถคันนั้นน่ะพี่ออกมาเพื่อใช้สอยอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่ะ ใส่อะไรฮะ
สอยเสื้อสอยผ้าสอยได้กันไป
สอย สอย
คุณเอาจากเย็บผ้าขึ้นรถเลยเหรอฮะโอ้โหโหดสัตว์
ใช่ <laughs> นี่เราก็วนมาส่งน้องเขาแล้วครับ
มาส่งน้องตลาดฮักมูลเนาะ
ที่ตลาดฮักมูลครับ เหมือนที่เรามารับน้องเขาเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ผมจะอยากให้น้องเขาเปิดวาร์ปให้ทุกท่านได้ติดตามน้องเขาสักนิดนึงครับ
อ่า
ค่ะติดตามได้นะคะชื่ออ้อมนะคะ Facebook อ้อมกนกวรรณค่ะ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษฮะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
นะครับมีไอจีป่ะครับมีไอจีเปล่า
ไอจีไหมมีไอจีไหม
ฝากได้นะฝากได้นะ
ไอจีอ้อมแอม1661ค่ะติดตามได้นะคะ
มี YouTube ไหม YouTube
ยูทูบ
อ๋อ
เฮ้ย YouTube ไม่มีค่ะแต่ว่าฝากติดตามได้ทาง YouTube พี่เขาเลยนะคะ
นี่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ยเยี่ยมเลย
วันนี้ขอบคุณน้องอ้อมมากๆครับผม
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับขออภัยนะครับที่
บ๊ายบาย
เลอะเทอะเลอะเลือนอะไรไปหน่อย
ใช่ คำพูดบางคำพูดอาจจะเป็นตลกเฮฮานะลูกนะ
ค่
แต่พี่
คิดจริง
ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
บ๊ายบา ย
เอาละครับพี่น้องอ้อมก็ได้ลงไปแล้วครับ
ครับ
และรายการสนุกๆแบบนี้นะครับถ้าท่านดูอยู่แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วย
อ่าฮะ
ท่านและถ้าชอบท่านก็กดแชร์ออกไปครับ
อ่าฮะ
เพราะรายการนี้ชื่อว่ารายการไปรับเพื่อ
นัดยิ้มครับผม
นั่นเองครับรายการคอนเซปต์รายการง่ายๆครับไปรับสาวๆสวยๆและพาไปในสถานที่ต่างๆแล้วเราก็จะมีคอนเทนต์สนุกๆที่เกี่ยวกับสาวๆให้ทุกท่านมาได้บันเทิงกันแบบนี้ครับ
อือฮึ ครับผม
วันนี้ครับผมต้องขอแนะนำตัวก่อนเมื่อเทปที่แล้วไม่ได้แนะนำตัวเลย
ครับ
และนี่ก็คือพี่ วันผมโอมนะครับโอม d-car แล้วก็เดี๋ยวจะเจอใหม่เทปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็จะ
ครับ เดี๋ยว
ทำไมพี่
พี่อะไรพี่อะไรก่อนดิ
ก็พี่ไงผมก็พี่เนี่ยครับ
ก็แนะนำว่าพี่ชื่อไง
กับพี่ ชื่อรายการว่าไปรับเพื่อ
เพื่อนัดยิ้มครับ
แล้วเจอใหม่เทปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่ปาร์ตี้ครับผม